รายงานข้อมูลผลการปฏิบัติงาน 5G ของโรงเรียนบ้านเทื่อม นำโดยนายนิคมสมจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเทื่อม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม Good School น่าสวย โรงเรียนใส รั้วสะอาดเป็นปัจจุบัน อาคารเรียน อาคารประกอบ สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เป็นระเบียบ สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นสนาม มีความปลอดภัยและพร้อมใช้งาน ห้องน้ำ ห้องส้วมสะอาด ปลอดภัย มีอุปกรณ์พร้อมใช้งาน บริเวณสถานศึกษาโดยภาพรวม สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย การจัดทำเอกสารการศึกษา ปพ.1 ปพ.2 ปพ.3 เรียบร้อย ครบถ้วน ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ น่าอยู่ ทันสมัย Good Classroom ห้องเรียนมีกระดานดำ บรรทัด 5 เส้น Good Classroom กระดานไวท์บอร์ด Wi-Fi พร้อมใช้งานและสนับสนุนจัดการเรียนการศึกษา มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีคู่มือครูตามสาระที่สอน หลักสูตรสถานศึกษา ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 ด้านนักเรียน Good Student มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย มีเอกสารหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช 2560 จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้าน Good Teacher มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ Good Director จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ร่วมกับคณะผู้บริหาร พร้อมด้วยคณะครู โรงเรียนบ้านเทื่อม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพประจำปีการศึกษา 2564 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้ดำเนินงานตามวงจรเดนนิง PDCA เริ่มจากการประชุมวางแผน ปรึกษาหารือเกี่ยวกับการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีคำสั่งจัดการเรียนการสอน และมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจน ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ความสามารถบริหารจัดการการเรียนการสอนแบบ 4 ออน ประสานเจ้าหน้าที่รพ.สต.ตรวจ ATK ครูและบุคลากรและนักเรียน การพัฒนาคุณลักษณะ 5 ประการของนักเรียน โดยใช้รูปแบบ BTS B ย่อมาจาก Brainstorming การระดมสมอง T Teamwork การทำงานเป็นทีม S Supporting การสนับสนุน ส่งผลให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะสุจริต 5 ประการ ดังนี้ 1. ทักษะกระบวนการคิด 2. มีวินัย 3. ซื่อสัตย์สุจริต 4. อยู่อย่างพอเพียง 5. มีจิตสาธารณะ ผลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการเผยแพร่ผลงาน โรงเรียนบ้านเทื่อม ได้จัดทำประชาสัมพันธ์ ประกาศ ข้อมูลข่าวสาร ที่เป็นความเคลื่อนไหว ตลอดจนขอความร่วมมือจากหน่วยงานภายในและภายนอก ชุมชน ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง ตลอดปีการศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 และสพฐ.ขอจบการนำเสนอ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ